คนไทยมีนิสัยอย่างหนึ่งครับคืออย่าทำอะไรเกินกรอบหน้าที่เลยแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องแต่ก็อาจจะนำภัยมาสู่ตัวเองได้สังคมไทยมันไม่ใช่แค่วันนี้หรอกครับเรื่องเส้นสายอ่ะมันมีมานานแล้วมันไม่มีวันหรอกไม่มีทางที่คนจะเท่ากันได้ไม่มีทางที่โอกาสจะเท่ากันได้แต่ขอแค่ให้คนที่อยู่ด้านบนลดความได้เปรียบลงบ้างลดช่องว่างลงบ้างแค่นั้นก็สังคมก็ดีกว่านี้แล้วครับ
ซึ่งวันนี้ยังไม่ครบ 14 วันเขาปล่อยตัวกลับมา
เริ่มต้นก็คือว่ามันเริ่มตั้งแต่งานศพของคุณอัพกุลทรัพย์อดีตเกมเมอร์ที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิดเราไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะเห็นตามข่าวก่อนเสียชีวิตเขาได้ไลฟ์บอกถึงเหตุการณ์ต่างๆ
โรงพยาบาลรอบๆก็โทรจองติดต่อยากเย็นเหมือนจะไม่อยากตรวจโรงพยาบาลก็ไม่รับสายด่วนก็ไม่ช่วยสิ้นหวังเนี่ยเผื่อแบบมีใครเห็นไลฟ์แบบเพื่อนๆคนไหนช่วยได้ช่วยหน่อยนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อเนี่ย
ความรู้สึกแรกของผมเนี่ยผมก็คนแบบนี้ทำไมไม่เข้าถึงสาธารณสุขได้ทำไมตายแบบก็ไปงานศพเจอคุณแม่เขาในงานไปทราบเรื่องที่มันลึกขึ้นไปอีกว่าคุณแม่เขาต้องการไปตรวจปรากฏว่าไม่ใช่ง่ายนะครับที่โรงพยาบาลเอกชนจะรับตรวจในวันนั้นเวลานั้น 24 เมษายนเตียงยังไม่เต็มผู้ป่วยโควิดยังไม่ได้ล้นเมืองขนาดทุกวันนี้แต่ว่าก็มีประชาชนจำนวนมากยากจะเข้าถึงการรักษาคนที่อยู่ในความเสี่ยงและยังไม่มีผลตรวจจะไม่ถูกระบบรองรับเลยในเวลานั้นและเวลานี้ คือเมื่อก่อนอ่ะไอ้เรื่องเส้นสายหรือความได้ไม่เท่ากันอ่ะมันมีอยู่ทั่วไปในสังคมแต่อย่าลืมว่ามันอาจจะไปโดนกันทีละคนหรือทีละกลุ่มแต่พอเป็นเรื่องโควิดทุกคนมีโอกาสโดนมีคนมากมายอย่างเช่นคุณอัพที่คุณดูแล้วคนชั้นกลางนี่ไม่ใช่คนจนนี่ทำไมยังเข้าไม่ถึงเพราะเขาไม่ได้มีเส้นแค่นั้นเองช่วงที่เราตั้งกลุ่มตอนนั้นน่ะมันก็จะมีข่าวอาม่ารอความตายอยู่ที่บ้านมันเป็นเรื่องที่สังคมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในขณะเดียวกันก็มีคนมีชื่อเสียง เข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็วใครที่มีเส้นก็จะได้เราจึงใช้โอกาสนี้ตั้งชื่อกลุ่มเราว่าเราก็เป็นเส้นให้เหมือนกันเราเป็นเส้นได้ไงเราจะเป็นเส้นให้คุณเราจะทำให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้เส้น ก่อนสถานการณ์โควิดเราก็เคยบอกประเทศเราสาธารณสุขดีหมอเราเก่งตูนบอดี้สแลมไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเพื่อหาเงินบริจาคสร้างโรงพยาบาลงบภาษีเรามีพออยู่แล้วแต่ประเทศเราบรรทุกใช้ในสิ่งอื่นที่มากกว่าสาธารณสุขไงฮะคิดง่ายครับถ้าวันนี้หรือไม่ก่อนหน้านี้สัก3 เดือนเรามีเตียงสนามมากกว่านี้สัก5 เท่าเรามีงบประมาณจ้างอาสาหรืออะไรต่างๆที่มาใช้ในกระบวนการนี้ให้มากกว่านี้5 เท่าวันนี้ก็จะไม่เกิดสิ่งนี้นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องวัคซีนมาช้ามาไม่ได้เลือกนะฮะ เราอาศัยว่ากลุ่มเราหลากหลายมีหมออยู่ในกลุ่มมีนักกฎหมายมีศิลปินมีข้าราชการเก่ามีนักธุรกิจมีอาสาเรารู้นี่ครับว่าจริงๆแล้วสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในสถานการณ์นี้ของประชาชนอยู่ตรงไหนคนทั่วไปพอรู้ว่าตัวเองป่วยเนี่ยใจมันเสียนะครับพอเข้าไปเจอองค์กรหรือสถานที่ควรจะให้บริการเขาไม่ให้ความชัดเจนมันก็ยิ่งไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครพอมาคุยกับเราเรารู้สิทธิ์ของเขาครับช่วงแรกๆเนี่ยกลุ่มเส้นด้ายเราเนี่ยอาจจะถูกไม่ชอบหน้าจากหลายๆส่วนนะฮะเพราะว่าเป็นตัวกลางไปเจรจาแทนอาจจะรุนแรงในถ้อยคำหรือในเหตุผล ก็จึงได้มาเราได้มาจากสิ่งนี้ มีโทรศัพท์ขึ้นมาผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกว่าอากงของเขาแย่มากเลยอยากได้ออกซิเจนหรือมีทางช่วยเหลืออะไรเขาไหมเขาไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยตอนนี้นอนแย่อยู่ที่บ้านพี่ช่วยหน่อยได้ไหมเวลาประมาณ5 ทุ่มกับเที่ยงคืนเคอร์ฟิววันแรกและพวกเราไม่มีกำลังคนแล้วผมก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าได้ไหมไม่ทันจริงๆเขาก็ดูท่าทีผิดหวังไปนะครับผมก็ มันจนทางผมจริงๆ เขาพูดแค่สั้นๆว่าไม่เป็นไรแล้วครับพี่ไม่เป็นไรอากงเขาไม่ต้องใช้แล้วจนอีกวันหนึ่งผมไปเห็นข่าวการเสียชีวิตของอากงคนนี้ในทีวี ผมนั่งดูอยู่อ่ะผมพูดไม่ออกเลย นั่นแสดงว่า คืนที่เขาโทรมาคืนนั้นน่ะมันคือผม แค่นั้นเอง